ใจให้งาน กอบกู้ความฝัน ประทาน ประทานหัวใจ ต้องฝันพันไว้บอกหัวใจคักแน่ หลังจากเป็นผู้แพ้มาแล้วยับเยิน สาวใดเอิ้นสิลวงใส่ไหลปากคนหัวใจมารดา อย่าเลยมาใกล้ ขอพักใจนิ่ง ไม่เคยหยิ่งต่อผู้หญิงออกมา แต่ก็กลัวมารยาจะกลับมาหลอนใจเหมือนเคย พาหัวใจคุ้นเคย จำศีลพาชีวิตปิดเทอม ขอปิดเทอมหัวใจชั่วคราว จะตรากตรำทำงานให้หนัก อย่าให้ความรักตามมาซ้ำรอย คิดแต่งานทำแต่งาน โอ้ คุณไปได้หรือนี่ โอ้คนคนดี โอ้วันที่เงินที่สิลง ความรักจึงลง ยอมจมที่สมาธิ หวังเธอเป็นยา รักษายังดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจส่วนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง ที่ไม่ดัง เหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีวัน เราคงอายเพื่อน ที่แฟนเขารวยเด่นดัง แต่พี่มันแข็งมันคลอง เหมือนเรือที่รอวันล่ม รักคงเมื่อคราวกระเป๋าแบนๆ ถูกแฟนตีจาก มองห้องยามยาก ไม่มีแม้เศษเงิน เสร็จแล้วเด้อ ไปกินนะนางเด้อ เรียบร้อยแล้ว โอ้ รสชาติมันจัดจ้าน โทรศัพท์มันก็ฮ้อน ก็ถ่ายบ่ค่อยได้นะ ก็เลยสะ นี่ ครับ สวยงามมากเลยครับ น้ำพริกผัด ผัดปลาร้าแซ่บ มาพี่น้อง กับข้าวหลายๆ อยู่ไหนบุ อยู่ข้างนอก เดี๋ยวเอาไปให้ แบตเบิดอีกแล้วบ่ อ่ะ
ไปอีก
ฮะ
พัดลมก็ไปอีก
มันฮ้อน บักเขือแต่หึงมัน มันเหี่ยวไว้ แซ่บ ไปมาเดี๋ยว เขาหน่อย เขาเข้ามาหน่อยเดียว
ไม่เข้ากันนะ เก้าอี้ไหมนะ
ไปซุปก็คือที่มันเหลือไว้ครับ
เหลืออะไรไว้
ก็ ถ้าเพิ่นบ่คิดพ้อเพิ่นว่ามันบ่เข้ากัน มันเรียนจังซี่มันต้องเข้าหมู่ อันที่เขาอิจฉาแม่เฒ่าที่สุดเลย <laughs> ยังแม่เฒ่าได้กินลื่น <laughs> ยังจานขอแบ่งไว้อยู่ <laughs> สิส่งไปแม่เฒ่ายังขอแบ่งไว้อยู่ แต่ยันแม่เฒ่าได้ลื่นนะ
ตลาดมีเยอะแยะ
ของเรากลับมาสิมีอันเฮ็ดกินนะ
งกหลาย
มันข้าวเหนียวมันค่อยเข้ม มันพอดี มันเจ้ามันเข้มแห้ง
โลละ 50 บาทนี่ อยู่แถวบ้านไม่ได้นี่ เค็มกำลังพอดี ไม่เค็มเยอะ
มันก็ทอดที่ยังไงวะ หมูเขายังวะ มันทอดจนอิ่มแล้ว ต้องขาดยังไงอย่างนึงวะ ก็กินข้าวอิ่มเลยตามกิน มันเห็นน้องทองที่หลังหมู มันมีแห้งหน่อยบ่ ได้กินถึงก็แต่เว้นนี่ อันเพิ่นมาเป็นแม่นเนาะ เขาจะเป็นแม่นเทวดา ใส่มาให้แต่งคือ
ก็ยังไม่ได้พูดเลย
ด่าแล้วอะ
เออ
ด่าแทนเนี่ย
เป็นบ้า ปากเอาไว้กินข้าวก็พอ ยังไม่ได้ด่า ยังไม่ได้ว่า ชอบให้ด่า ชอบให้ว่า แล้วจะยืมปากอีแสบมาด่ามาว่าให้ เมียไม่พูดไม่จาก็ให้พูดให้ด่าให้ว่า แล้วจะปากอีแสบ ยืมปากอีแสบมาด่า
คนเดียวก็ อย่าไปล่ามหาคนอื่นเลย
ถ้าอยากได้ให้เมียด่าเมียว่าก็จะเอามันอีแสบไง เมียไม่ด่าไม่ว่า หาว่าเมียด่าว่า
จะได้เครียดเดี๋ยวมันเสีย ปานเนาะ
เห็นว่าเขาก็ไม่ได้ปัญญาอ่อนขนาดนั้นหรอก เห็นพริกอยู่น่ะ มึงบ้าเปล่า ไม่โง่ปัญญาอ่อนนะ เขาจะเห็นพริกจะไปกินพริกกันน่ะ ของมาปากหาเรื่อง เดี๋ยวจะไม่ด่า
คนบอก
บ้า
เผ็ด
รู้ว่ามันเผ็ดมันกินน่ะคือคนโง่
เนื้อไปเลยนอน ก่อน